สวัสดีค่ะ เอวาพาลุย
สวัสดีค่ะ เอวาพาลุยคลิปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปตะลุยกันที่สิงคโปร์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหลังจากที่สิงคโปร์เนี่ยเขาเปิด เขาเปิดให้ให้คนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเที่ยวได้แล้วเนี่ย เราจะเดินทางกันยากง่ายลำบากยังไงเรามาดูกัน แต่ตอนนี้เราต้องเตรียมตัวไปขึ้นเครื่องแล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดอะไรคะ
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง กิ้งกิ้ง
ให้เอวา
กับ เป็นกำลังใจให้วากับพี่เล็กก็ข้าวหมันให้ด้วยนะคะ
วันที่เราเดินทางนะคะ มันคือวันที่หนึ่งมิถุนายน ซึ่งประเทศไทยเนี่ยยกเลิกการกรอกตัวไทยพาสแล้วค่ะ มันก็ทำให้เราง่ายมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วกลับมา ไม่ต้องกักตัว ไม่ต้องกรอกอะไรเลย ง่ายมากเลยค่ะ ล็อกเรียบร้อยไหมคะ
ล็อกเรียบร้อย
พี่เล็กล่ะล็อกด้วยไหม
พี่เล็กก็ล็อกเรียบร้อย
เย้ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินชางฮีเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์ แล้วเราอ่ะก็ผ่านตม.มาเรียบร้อยนะคะ เราก็รับกระเป๋าเนี่ยมาเอากระเป๋าใบเนี้ยมาเสร็จแล้วนะคะ คือจะบอกว่าตอนเนี้ยคือการเข้าสิงคโปร์เนี่ยเราอ่ะต้องใช้ตัวพาสปอร์ตวัคซีนนะ เมื่อกี้เนี้ยตม.เขาก็ถามมาว่า you มีพาสปอร์ตวัคซีนไหมเนี่ยเราก็ทำมาเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็กรอกตัว เอส จี Arrival ของที่นี่ที่เป็นตัวการการการกรอกเหมือนการกรอกเข้าเมืองอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีเป็นการเขียนละ เขาเป็นแบบเป็นเว็บไซต์ให้เราเนี่ยไปลงทะเบียนเรียบร้อย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับการเข้ามาที่สิงคโปร์ว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยว คุณแม่จะไปตอบให้นะคะ สวยไหม สวยไหมคะ ห้างนะดูสิใหญ่มากเลย ห้างนี้นะคะ อยู่ติดกับสนามบินเลย แล้วก็มีอาหารมีแบบมีจัมโบ้ซีฟู้ดด้วย วันนี้นะคะเรานอนพักที่ V Hotel Lavender นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันว่าโรงแรมเนี้ยยังใหม่อยู่ไหม เพราะว่าที่เนี่ยเปิดมานานมากแล้วนะคะ จริงๆแล้ว แม่ก็เคยมานอนพักที่นี่นะคะ ตอนที่สาวๆ และนี่ก็คือกลับมาพักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าบรรยากาศรอบๆโรงแรมมันโอเคมาก โอเคยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย เราก็จะไป Sky Train ทู ที สาม นะคะ มีรถเข็นให้นั่งนะคะ ไม่ยอมนั่งเลยวะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเข้าเมืองด้วย เอ็ม อาร์ ที รถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะคะ เพราะว่า โรงแรมที่เราพักเนี่ยอยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที Lavender เลยสายสีเขียว แล้วก็ต้นสายของสายสีเขียวเนี่ยอยู่ที่สนามบินด้วย เราก็เลยไปทางนี้ดีกว่า จริงๆแล้วอะค่ะ ทางเข้าเมืองเนี่ยมันก็ มีหลายวิธีนะ มีทั้งรถบัส มีแท็กซี่ มีรถไฟก็แล้วแต่คนสะดวกที่จะอยู่ย่านไหนพักย่านไหนก็เดินทางตามสะดวกกันนะคะ V Lavender Hotel เลี้ยวซ้าย ถึงห้องแล้วค่ะ วันนี้นะเราก็จองแบบว่านอนสบายๆ ไม่ต้องเบียดกันแบบว่าหนึ่งเตียงนอนสามคน เราจะให้แบบนี้นอนตรงนี้ <laughs> แบบนี้นอนตรงนี้สวยป่ะแล้วก็เอวา มิชลินร้านแรกที่เราจะมากิน ดูแถวสิคะ <laughs> มิชลินร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ใกล้โรงแรมเรามากที่สุด เป็นร้านที่ได้มิชลินหนึ่งดาวของปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด สดๆร้อนๆนี่ นี่ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าวันนี้ที่เราสั่งเราสั่งสองอัน เมนูที่สองกับเมนูที่สาม แต่ว่าเมนูที่สองเนี่ย เส้นสีขาวหมด เราก็เลยเอาเส้นของเมนูที่สามมาแทน หน้าตาน่ากินมาก อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุง อันนี้หน้าตาของเมนูที่สามออกมาแล้ว นี่สั่งแบบเผ็ดมาด้วยนะ เขาบอกว่าเผ็ดนิดนึง อันนี้เอวาอาจจะกินไม่ได้ เดี๋ยวให้เอวากินน้ำซุปแทน กินใหญ่เลยนะเอวา
กินได้อะ
อ่า เอวากินได้นะจานนี้
ป๋ากินด้วยป๋ากินตับให้
ป้าป๋าบอกว่าตับอร่อยใช่ไหม
อืมตับอร่อยปกติไม่ค่อยกินตับนะ
หรอ ของมามีก็มีตับอีกนะอ่ะ
อร่อยดี เอาลวกแบบว่าไม่สุกมากอะแบบยังมีเลือดติดอยู่หน่อย
หรอ มาดู งาม สมกับเป็นสมกับเป็นมิชลินหนึ่งดาวไหม
หวานเลยอ่ะ อร่อย
ราคาอยู่ที่หกเหรียญนะ จานนี้ เราเดินเลียบแม่น้ำมา ก็จะเจอกับ เมอร์ไลออนพาร์คแล้วนะคะกำลังพ่นน้ำอยู่เลย ทุกคนก็เอาปากไปลองสระผม <laughs> ท่าแปลกๆเยอะมากเลยนะคะ ฝั่งนู้นนะคะเป็นมารีนาเบย์ แล้วก็ ที่เป็นเหมือนโดมดอกบัวนั้นน่าจะเป็น Museum Art ป่ะที่เราเคยหาไว้ เป็น art museum มั้งประมาณนั้น ตอน ตอนเย็นๆอ่ะคนเยอะมากเลยนะ เขาก็จะมานั่งเล่นปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปถ่ายเมอร์ไลออนพาร์คมุมมหาชนนะคะ มากันแล้ว แล้วเราก็เดินเลียบแม่น้ำเนี้ยมา ระหว่างที่เราเดินเลียบแม่น้ำมาเนี่ย เราก็จะเห็นแบบมุมที่เป็นแบบตึกมารีนาเบย์ตอนกลางคืนนะ สวยมากเลยเห็นข้างหลังไหมเป็นมุมแบบว่าตึกออฟฟิศที่เขาแบบมีชื่อป้ายโลโก้ของตึกออฟฟิศน่ะแบบเยอะมากเลยข้างหลังสวย วันนี้เราจะดูแสงสีเสียงฝั่งมารีนาเบย์นะ ไปกันเลยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ เอวาเขาดูการ์ตูนที่บอกว่ามีคนวิ่ง กับรถ <laughs> รถเข็นเด็กแบบนี้นะเขาก็อยากให้ป้าป๋าทำบ้างดูสิ <laughs> เหนื่อยป้าป๋าอีกเลย <laughs> เป็นทุกอย่างให้เอวาแล้วจริงๆนะคะป้าป๋าผู้เสียสละทุกอย่างเพื่อลูก น่ารักจังเลย มาเดิน สะพานเฮลิก แล้วก็ข้ามไปที่ มารีนาเบย์ ดูสิ อันนี้คือ พาไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือเป็น art museum สวยมากเขาแบบว่ายิงโปรเจคเตอร์ กลับไปหาป้าป๋ากัน เราเดินสะพานเฮลิกแล้วเดี๋ยวเราไปทะลุที่มารีนาเบย์ห้างมารีนาเบย์ เราก็ไปนั่งรอดูน้ำพุ ก็จบไปแล้วนะคะกับแสงสีเสียงน้ำพุหน้ามารีนาเบย์นะคะ วันนี้เราเดินมาทันรอบสองทุ่มพอดี แล้วก็เมื่อกี้เนี้ยเขาขึ้นโชว์นะคะ ว่าจะมีอีกรอบหนึ่งคือรอบสามทุ่ม นั่นแปลว่าวันธรรมดาเนี้ยว่ามีรอบสองทุ่มกับสามทุ่มแน่ๆสำหรับวันธรรมดานะคะ เพราะวันนี้เป็นวันพุธ ตอนนี้เอวาเนี่ยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเรานั่งรถไฟอ่ะกลับไปที่โรงแรมดีกว่านะ นี่นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใกล้ที่พักนะคะ Fair Price วันนี้เราจะมาช้อปปิ้งซื้อน้ำกับห้องพักจริงๆน้ำอ่ะที่ห้องพักเราอ่ะ V Hotel Lavender อ่ะเขาก็ให้มาสามขวดแล้วนะ น่าจะวันละสามขวดแหละ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่พอ เราก็เลยจะมาซื้อน้ำที่นี่ถูกกว่าเซเว่นนะคะเพื่อนๆ ถ้ามาตั้งแต่วันแรกๆนะคะ แนะนำให้แบบว่ามาช้อปปิ้งซื้อน้ำกลับห้องไปก่อนเลย แบกวันเดียวเหนื่อยนะคะโอ้ของกินเพียบเลย น้ำเพียบเลย น้ำขวดใหญ่ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ข้างนอกขายขวดเล็ก หนึ่งจุดแปด แรงยังไม่หมดนะเนี่ยเอวาเนี่ยชวนหม่ามีขึ้นบันไดอีกต่างหากป้าป่าช่วยดีกว่านะ ใครนะคะที่พักที่ V Hotel Lavender นะคะ อยากให้มาช้อปปิ้งที่ Fair Price เพราะว่ามันจะมีแบบว่าของก็ถูกกว่าเซเว่นนะ อย่างขวดอันเนี้ยแบบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เราก็ซื้อน้ำไปสองขวดนะ แล้วก็มี lemon iced tea อันเนี้ยแค่สอง สองจุดห้า เองมั้งแบบถูกมาก เราไปซื้อข้างนอกก็สองขวดเล็ก สองจุดห้า ละ นี่น้ำแอปเปิลนะ ผสมอะโลเวล่ามามีกินละ อร่อยมาก ขวดเล็กซื้อมาสอง สองดอล
สี่
นี่ สี่จุดห้า สี่จุดสาม สี่จุดห้า ถูกมากเลย
อ่ะแล้วของหนูอะอะไร
ส่วนอันเนี้ย
ของหนูอะไร
ของหนูเป็นอะไรคะ เลอันเนี้ยแพงมาก บ้านเราถุงเนี้ยแค่สิบกว่าบาท
เอีย อายะ
อันนี้
อันเนี้ย
โย
หนึ่งหนึ่งเหรียญละหนึ่งหรือสอง
เออหนึ่งจุดเกือบสองอ่ะ
เกือบสองอ่ะ ประมาณเกือบห้าสิบบาทอ่ะอันเนี้ย แล้วก็อันนี้เออกระป๋องเล็ก บ้านเราไม่มีฝาปิดนะ
ไม่เป็นไร
ที่นี่มีฝาปิด ซื้อไปกินยูนิเวอร์แซล
โอเค ไปละพักผ่อน
งั้นเราไปก่อนค่ะ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันที่สามนะคะ ที่อยู่ที่สิงคโปร์ เราอ่ะจะมารีวิวก่อนที่เราจะไปเที่ยวนะคะ ว่าบริเวณรอบๆโรงแรมของเราเนี่ย คือมีอะไรอำนวยความสะดวกบ้างนะคะ นี่คือโรงแรมของเรา ข้างๆโรงแรมก็จะมีที่ให้แลกเงินสำหรับเพื่อนๆที่แลกเงินมาไม่พอก็สามารถมาแลกเงินตรงนี้เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ข้ามไปถนนฝั่งนู้น จะเป็นร้านเบอร์เกอร์คิงแล้วก็เดินทะลุเนี่ยค่ะ ทะลุตรงเนี้ยไป ก็จะเจอกับซูเปอร์มาร์เก็ตแฟร์ไพรซ์อยู่ตรงหัวมุมฝั่งตรงข้ามเลย คือหาง่ายมากไม่ต้องกลัวว่าจะหาไม่เจอ ถัดมาก็จะเป็นร้าน Toast Box เป็นร้านขนมหวานนะคะ แล้วเราก็เดินย้อนกลับไปฝั่งข้างหลังโรงแรมนะคะ ก็จะเจอแบบร้านขายของเยอะมาก มีร้านขนมปัง เมื่อเช้าเอวากินไปละอร่อยดี แล้วก็ ร้านติ่มซำร้านอาหารตามสั่ง มีเยอะนะคะ อ๋อแล้วก็มีร้านขายหมูแผ่นด้วยหมูแผ่นนะคะ ถ้าใครที่อยากจะซื้อไปฝาก เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยก็ซื้อตรงนี้ได้สะดวกมากทางซ้ายมือจะเป็น food court นะคะโกปีเทียมโกปีเทียมเนี่ยเป็น food court ที่มีแบบกระจายอยู่หลายๆที่ในสิงคโปร์เลยนะคะที่นี่มันก็เป็น food court mini food court ละกันมันเล็กก็หาอะไรกินตรงนี้ตอนช่วงเช้าก็ได้ ขวามือนี้เป็นแมคโดนัลล์ เราอะไม่ได้กินแมคโดนัลล์เลยสักมื้อตั้งแต่ที่มาที่นี่นะคะเพราะเรากินอาหารของคนสิงคโปร์มาตลอดเลยเดี๋ยวมามีจะพาเดินไปที่สถานีรถไฟนะคะถ้าสมมติถ้าคนที่ไม่มีสัมภาระไม่มีรถเข็นนะคะก็สามารถลงตรงนี้ได้เลยนี่คือสถานีรถไฟสถานีลาเวนเดอร์นะคะแต่ถ้า คุณพ่อคุณแม่ที่มีสัมภาระมีรถเข็นนะคะก็เดินมาที่นี่เลยจะมีลิฟต์บริการอยู่ เดินมาเลยค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนที่นี่คึกคักมากเลยนะคะตอนสามทุ่มเนี่ย ร้าน food court ก็ยังไม่ปิดนะ แต่ข้างนอกร้านค้าที่เมื่อกี้เราเดินผ่านมาก็มีปิดบ้าง แมคโดนัลล์เนี่ยยังไม่ปิด โอเคมามิขอรีวิว บริเวณรอบๆโรงแรม V Hotel Lavender ไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวมามิขอไป ทำภารกิจของวันนี้ต่อค่ะ